อัปเดตผลงานหน่อยค่ะตอนนี้มีอะไรบ้างยังไง
ก็ตอนนี้ถ่ายจบไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนพ่อเดอะซีรีส์นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็คือกำลังจะ on air นะครับในช่วงเดือนประมาณ กลางๆท้ายๆปี ก็เป็นช่วงเดือน8นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงผิดพลาดก็ยังเป็นช่วงเดือน8อยู่นะครับก็ถ่ายจบไปแล้วสนุกสนานครับอันนี้ก็ ดีใจด้วยสำหรับเรื่องนี้เพราะว่ามีเล่นกับ นักแสดงในดวงใจของเราตั้งแต่เราเด็กๆเนาะไม่ว่าจะเป็นพี่มอสพี่อ่ำพี่นิโคอย่างเงี้ยก็ถือว่า สนุกสนานครับพี่ๆน่ารักมากครับ
ร่วมงานกับรุ่นใหญ่มีเกรงมีกังวลอะไรบ้างไหมคะแบบหลายคนเขามีประสบการณ์มาหลายปีแล้ว
เอาจริงๆตอนแรกกังวลเหมือนกันครับเพราะว่าเราก็กลัวว่าแบบเฮ้ย เราจะแบบเข้าจังหวะกับเขาได้ไหมหรือเวลาเล่นเพราะว่าพี่ๆเนี่ยด้วยความที่เขาเก่ามากเนี่ยเขาจะมีความเล่นนอกบทเขาจะมีแต่ละเทคเขาจะเล่นไม่เหมือนกันเขาจะมีความแบบใส่มี inner มีอะไรที่แบบ ต่างออกไปมีความแบบไหลลื่นของมุกของเขาอย่างเงี้ยเราก็ต้องตามให้ทันแล้วก็พยายามปรับจูนแต่จริงๆคือพี่ๆน่ารักมากไม่ว่าจะเป็นในจอนอกจอคือเขาแบบเขาน่ารักกับเราอะครับก็คือมีชวนคุยเล่นมีเล่านู่นมีคุยนี่อะไรเงี้ยก็ทำให้เราแบบไม่เกร็งแล้วหลังๆก็เริ่มแบบรับส่งมุกกับเขาได้ดีขึ้นครับเพราะในเรื่องต้องเล่นเป็นเพื่อนกันเลย <laughs> ก็เลยอันเนี้ยคือค่อนข้างเกร็ง
หมายถึงเล่นเป็นเพื่อนกับใคร หมายถึงเล่นเป็นเพื่อนกับใครในเรื่อง
โอ้ทั้งพี่มอสพี่อ่ำพี่นิโคเลยครับ มันแต่มันจะไปยังไงมายังไงอยากให้ไปดูว่าทำไมถึงเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆเรารู้มาก่อนไหมคะว่าจะได้เล่นกับพี่ๆรุ่นใหญ่หลายๆคนเลย
โหเอาจริงๆรู้ครับตอนแรกทราบแล้วตั้งแต่เขาแจ้งมาตั้งแต่ตอนแรกเลยแต่เรายังไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่ ชื่อแรกเลยที่เราได้ยินว่าเป็นพี่มอสเนี่ยก็คือรับเลย
เพราะว่าอยากเล่นกับพี่รุ่นใหญ่ฝีมือดีหลายๆคนอยู่แล้ว
ใช่เหมือนพี่มอสเนี่ยผมเคยร่วมงานกับพี่มอสเรื่อง Way Back Home อยู่แล้วครั้งแรกแต่อันนั้นเหมือนกับพี่มอสมาช่วยรับเชิญให้แบบ ในซีรีส์เรื่องนั้นเป็นแบบ part หนึ่งก็เลยแบบโอเคได้เจอพี่มอสอยู่แต่ก็เป็นแค่แบบ 2-3 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เยอะมากแต่เรื่องเนี้ยเจอพี่มอสเต็มๆเลยพี่มอสน่ารักมากๆ
จริงๆพี่วัดมีสอนอะไรเรามีได้มีอะไรหลังไมค์กันบ้างไหมคะในเรื่องของการแสดงหรือการทำงานต่าง
โอ้ ทุกอย่างครับ ทุกอย่างทุกอย่างจริงๆคือเอาจริงๆคือ พี่มอสเป็นไอดอลเลยนะคนหนึ่งเพราะว่า พี่มอสจะสอนและพี่มอสจะบอกตลอดคือเหมือนเราทำงานตรงเนี้ยพี่คือมันไม่ใช่เอาจริงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าที่เราจะมาอยู่ในวงการนี้ได้แล้วมีคนรู้จักเราแล้วการที่จะอยู่ได้นานเหมือนพี่มอสเนี่ยพี่โอ้โหเป็นเรื่องที่แบบ สุดยอดจริงๆแล้วเขาก็ยังอยู่ได้แล้วก็แฟนคลับเขาก็ยังแบบมีอย่างล้นหลามอยู่ตลอดเนี่ยพี่มอสก็คือ ผมจำคำหนึ่งได้ที่พี่มอสบอกกับผมแล้วผมแบบผมรู้สึกแบบประทับใจจริงๆคือพี่มอสบอกว่า ตั้งแต่พี่ทำงานมา พี่ไม่เคยทิ้งโอกาส ผมรู้สึกว่าคำนี้มันคือเรื่องจริงเนาะเพราะว่าการที่เราทำงานตรงเนี้ยโอกาสไม่ได้มาหาเราตลอด แต่บางทีกับการที่เราแบบอาจจะรักสนุกอยากจะเล่นอยากจะเที่ยวอยากจะอะไรแต่ทิ้งโอกาสไปสักครั้งหนึ่งอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกโอกาสครั้งนั้นน่ะจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเรามากแค่ไหน เราเลยทำให้เรากลับมาคิดแล้วเรารู้สึกว่าแบบ จริงๆคือ นี่แหละคือจุดที่ทำให้เขาเนี่ยอยู่มาได้ถึงทุกวันนี้เราก็เลยแบบ นี่แหละไอดอลของผม จ๋า
ก็เลยได้เป็นอีกประสบการณ์หนึ่ง
ใช่ใช่
แล้วก็ในเรื่องที่เล่นคู่กันกับน้อง
ขอโทษครับคูเปอร์หายใจแรงไปหน่อย
ของพี่เขาพอดีเลยเรื่องนี้เราเล่นคู่ใครนะคะ
มาร์คครับเล่นกับน้องมาร์คครับ
เป็นยังไงบ้างการทำงานกับมาเปลี่ยนคู่นิดนึงอ่ะ
ตอน จริงๆก็คือมีการเปลี่ยนคู่นิดหน่อยก็ถือว่าจริงๆอันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นโปรเจกต์พิเศษโปรเจกต์หนึ่งเนาะที่ได้มา รวมตัวกับน้องมาร์คก็คือจริงๆอ่ะก่อนหน้านี้ผมบอกเลยว่าผมเคยเจอน้องมาก่อนแล้วแวบๆผ่านไปผ่านมาตอนนั้นน้องเป็นนักกีฬาอยู่ที่อัสสัมชัญใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปซ้อมให้นักกีฬาเหมือนกันแต่น้องเป็นนักกีฬาบาสผมไปซ้อมให้นักวอลเลย์แล้วก็เหมือนกับก็ได้เจอกันผ่านๆแต่ไม่เคยคุยกันจนมาเจอกัน ไม่เหมือนกับที่คิดไว้ <laughs> ไม่เหมือนกับที่คิดไว้เลย คือตอนแรกเราจะเข้าใจว่าน้องจะเป็นนิ่งๆ คูลๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอรู้จักจริงๆก็คืออ๋อเปล่ามันเป็นภาพลวงตา จริงน้องเป็นคนแบบตลก น้องเป็นคนแบบ รั่วๆ เอาจริงรั่วมาก ผมคิดว่าผมรั่วแล้วนะ แต่น้องคือหนัก
พี่ขอย้อนกลับไปหน่อยแล้วปลื้มพี่มอสมากเราเข้าฉากกับพี่มอสมากสุดไหมหรือว่าเราเข้าฉากกับใครมากสุดในเรื่อง
พี่มอสครับ
อืม
คือถ้าถามเป็นรุ่นใหญ่เนี่ยคือเข้าฉากกับพี่มอสมากสุดเลย
อืมแล้วคนอื่นๆเป็นยังไงบ้าง
พี่ๆคนอื่นก็น่ารัก พี่อ่ำคือพี่อ่ำตลก แกล้งแกล้งไปหมด แกล้งเขาไปเรื่อย <laughs> น่ารักน่ารัก แกน่ารักมาก
แสดงว่าเล่นเรื่องนี้เราได้วิชาจากพี่ๆรุ่นใหญ่มาเยอะเยอะมากๆเลย
โอ้สุดยอดครับ ก็ถือว่าแบบ ครูพักรักจำเอาครับ
มีใครสอนอะไรเราอีกไหมเวลาเราเข้าฉากกับเขาหรือว่าเราแบบได้เข้าอยู่หน้าเซตกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
มีส่วนมากเขาจะบอกตลอดครับ เรื่องแบบเรื่อง energy หรือเรื่องอะไรที่เป็นแบบ อ่ะบางทีเราเล่นเนี่ย ตรงเนี้ยมันโอเคแล้ว แต่บางทีในภาพของในกล้องหรือที่จะ on air ไปเนี่ย บางทีเราอาจจะแบบบางทีเวลามันรีบเดี๋ยวเนี้ยครับเราเลยไม่มีโอกาสได้เช็คเทปหรือได้ playback อะไรเงี้ยพี่เขาก็จะบอกตลอดว่าเฮ้ยพี่ว่าตรงเนี้ยเพิ่มหน่อยเพิ่ม energy อีกหน่อยเพื่อแบบเวลาเล่นแล้วอะซีนมันจะ ชัดขึ้น เพราะว่าองค์ประกอบซีนมันเยอะไม่ว่าจะเป็นฝนลมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราต้องใหญ่ขึ้นไม่งั้น องค์ประกอบมันก็จะดึงเราหายไปอะไรเงี้ย
กดดันไหมคะว่าจะเป็นแบบว่าเฮ้ยเราจะถ่วงพี่เขาไหมพี่เขามีประสบการณ์เยอะกว่าเราเรามาเพิ่งมาเล่นเป็นรุ่นน้องอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริง ผมไม่กดดันเท่าไหร่แบบตื่นเต้นมากกว่าที่จะได้ร่วมงานกับพี่ๆที่เรารู้สึก ปลาบปลื้มอยู่แล้ว ก็คือตื่นเต้นแล้วก็ทำให้เราต้องทำการบ้านมากขึ้น แล้วก็พยายามแบบ ทำการบ้านให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
เทคเยอะไหมคะ
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะ
แสดงว่าพัฒนาฝีมือขึ้นเยอะมากเลย
ใช่ส่วนมากไอช่วงที่แบบมี take เยอะหรือถ่ายนานเนี่ยจะเป็นเรื่องของแบบ เอฟเฟกต์มากกว่า เพราะว่าเรื่องเนี้ยต้องบอกก่อนว่ามันมีเอฟเฟกต์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะเรื่องแบบวุบวับวับไปวับมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเทคนิคการถ่ายทำที่ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นบางทีตอนล้มฉากกลิ้งไปกลิ้งมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าต้องใช้จินตนาการมากกว่าบทที่เราเคยเล่นเล่นมาก่อนหน้านั้น
ถูกต้องถูกต้อง
แสดงว่ามันก็ต้องยากขึ้นด้วย
ยากขึ้นยากขึ้นเพราะถือว่าเป็นแอบเป็นเรื่องแบบแรก ๆ ในการที่แบบ ต้องมาเล่นกับแบบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เรื่องมันชื่ออะไรนะบะหมี่เกี๊ยวใช่ไหม
ใช่บะหมี่กับเกี๊ยว อาจจะบอกก่อนว่าชื่อนี้มีความหมายไม่ใช่เล่นๆบะหมี่กับเกี๊ยวก็คือในเรื่องผมเล่นเป็นเกี๊ยว เพราะฉะนั้นก็คือ มันเอาจริงๆแล้วมันมีความเชื่อมโยงกันนะแต่อยากให้ไปดูมากๆเพราะว่าเรื่องนี้มันแฝง ข้อคิดหลายๆอย่างมันแฝงอะไรหลายๆอย่างสะท้อนให้เราเห็นว่าแบบ ผมอ่านเอาจริงๆผมอ่านเองตอนแรกครั้งแรกที่ผมอ่านเองผมอินมากเลยนะ ผมรู้สึกว่าแบบมันไม่ใช่เรื่องของแค่แบบ วายอ่ะมันเป็นเรื่องของครอบครัวด้วยมันเป็นเรื่องของ มิตรภาพเพื่อนหรือ บางทีแบบเป็น challenge ของตัวเองเหมือนกันว่าเฮ้ยทำไมเราถึงแบบ ทำแบบนี้ วันหนึ่งที่มันผ่านไปอ่ะมันจะทำให้เรารู้แต่วันนั้นมันจะสายไปหรือเปล่าเราก็ต้องรอดูกันดีกว่า
อันนี้คือ on air ที่ไหนคะ
อันนี้ on air หลักๆทาง AIS Play ครับแล้วก็จริงๆมีช่องด้วยแต่เดี๋ยวรอทางบริษัท ประกาศ Official ประกาศดีกว่าว่าจะไปที่ไหนยังไงครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ให้ประสบการณ์เราเนาะ
ใช่ได้ประสบการณ์มากมายหลายอย่างเลยครับ
โอเคไหมพี่รามโอเค
เล่นกับมาร์คปรับตัวเยอะไหม
อะไรนะครับ
ปรับตัวเยอะไหมต้องคู่กับมาร์ค
เอาจริงผมกลัวเหมือนกันเพราะอย่างที่บอกว่าน้องมาร์คเนี่ยเขาก็มีเล่นมาก่อนแล้วเขาก็มีคู่มาก่อนผมก็มีคู่มาก่อนแล้วพอเป็นโปรเจกต์พิเศษที่เรามารวมตัวกันเนี่ย มันก็ตอนแรกแอบกลัวนะแต่พอมารู้จักจริงๆแบบอ๋อเราเป็นคนประเภทเดียวกัน
เสมอกัน
<laughs> เราคือแบบ จริงๆมันค่อนข้างแปลกว่าแบบ ตอนเล่นอ่ะมันสามารถแบบ ลิงก์กันได้ง่ายโดยที่แบบ เราแบบไม่ต้องจูนอะไรกันเยอะเหมือนแบบโอเคเราเข้าใจกันอาจจะด้วยว่าเราเล่นกีฬาเหมือนกันแล้วก็สังคมที่แบบ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยมันใกล้ๆกันมันก็เลยแบบจะเริ่มพอรู้จังหวะการรับส่งมุกมึกอะไรอย่างเงี้ยหรือว่านอกกองที่จะเล่นบ้าบอคอแตกอะไรอย่างเงี้ยก็จะไปทางเดียวกันหมดเลย
แล้วมาร์คเขาเก่งเราบ้างไหม
ไม่เลยไม่เก่งไม่มีความเกรงกลัวใดๆ โดนคือปกติเหมือนตอน เรื่องอื่นๆเอางี้ดีกว่าเปอร์อาจจะชอบแกล้งชาวบ้านแต่อยู่กับมาร์คก็คือบางทีเผลอๆก็โดนแกล้งเหมือนกัน
อืม โอเคฝาก
สุดท้ายฝากนะคะจะได้ดูเมื่อไหร่
อืม
ได้ครับก็ฝากซีรีส์เพื่อนพ่อเดอะซีรีส์ด้วยนะครับก็เรื่องนี้คือสนุกมากๆแล้วก็ครบรสจริงจะทำให้เรานึกถึงบรรยากาศเก่าๆในยุค 90 ได้นะครับก็อยากฝากด้วยนะครับ on air ทาง AIS Play แล้วก็ช่องทางอื่นๆก็ฝากติดตามทางเพจ Official ด้วยนะครับ
โอเคค่ะ